มันช่างน่าเศร้าที่ Nikon มีกล้อง คอมแพคที่มีคุณภาพดีเพียงรุ่นเดียวเท่านั้นก็คือ Coolpix A Coolpix A เนี่ยนะครับเขาเป็นกล้องขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่มากเป็นเซ็นเซอร์ APS-C ก็เข้ากับพวก D7200 อะไรอย่างเงี้ย D300S อะไรประมาณเนี้ยซึ่ง ก็จะมีความสามารถในที่แสงน้อยดีคุณภาพของภาพดีกว่าแต่คราวนี้ด้วยความที่มันเซ็นเซอร์ใหญ่นะครับเขาก็เลยทำเลนส์ออกมาเล็กๆไม่ได้ นอกจากจะเป็นเลนส์เดี่ยว คราวนี้ก็เลย Nikon ก็เลยมีความคิดที่จะเติมเต็มตลาดตรงนี้ ด้วยการเติม กล้องคอมแพคอีก3รุ่นนะครับก็คือ รุ่นที่ใช้เซ็นเซอร์1นิ้วทั้ง3รุ่นเลยเป็นรุ่น 18 50 1.8 2.8 นะครับแล้วก็รุ่นที่2นี้เป็นเลนส์24 85 1.8 2.8 แต่อันนี้เป็นข่าวลือนะครับ แล้วก็รุ่นสุดท้ายก็คือ 24 500 2.8 5.6 รุ่นนี้จะใหญ่มากเลยครับถ้าใครไม่เข้าใจว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนก็ไปดูPanasonic FZ1000 หรือว่าSony Cybershot RX10 นะครับ ก็ RX10 นี่ขนาดแบบโอ้โหนี่ Nikon สู้ไม่ได้อะผมว่ามันน่าจะประมาณอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยครับ ขนาดการใหญ่โตของมันแล้วก็น้ำหนักประมาณกิโลนึง ก็จริงๆไม่น่าจะเรียกกล้องคอมแพคนะแต่เป็นผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงเหมือนกัน นะครับ ความคิดตรงนี้มันมาจากที่ว่าทำไมรู้ไหมNikon 1เนี่ยมัน เซ็นเซอร์มัน1นิ้ว เลนส์มันเล็กก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ได้เล็กขนาดใส่ในกระเป๋าเสื้อผ้า แล้วพกพาไปไหนได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเลนส์มันก็ยื่นออกมาอย่างนี้ ถึงจะเป็น J5 ที่มันมีเลนส์ยืดหดได้มันก็เล็กกว่านี้ไม่เท่าไหร่เองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำกล้องคอมแพคออกมาซึ่งตรงนี้หลายคนเข้าใจผิดแล้วเราก็อย่าไปเข้าใจผิดกับเขานะครับ ว่า Nikon จะเลิกทำ Nikon 1เพราะว่ามันเป็นคนละประเภทกันอันนั้นเป็นกล้องคอมแพคอันนี้เป็นกล้องแบบถอดเปลี่ยนเลนส์ได้นะจ๊ะ ถอดให้ดูปั๊บอย่างเงี้ยมันคนละอย่างกันนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามันเป็น Coolpix นะ Coolpix เนี่ยแทบจะไม่มีรุ่นไหนที่ถ่าย RAW ได้เลยนะครับเท่าที่ผม นึกได้ก็ P7000 กว่าๆขึ้นมาเนี่ยครับจะถ่าย RAW ได้แต่ว่าเป็น RAW ที่แบบว่าเขาตัดความสามารถลง คือไม่สามารถปรับอะไรบางอย่างได้นะครับแต่ว่าก็คุณภาพก็เป็น RAW ปรับ white balance ได้แน่นอน ก็เขาเรียกว่า NRW นะครับแต่ถ้าเป็นไฟล์ RAW ของ Nikon และ Nikon 1 เนี่ยเขาจะเป็น NEF ดังนั้นไอ้ตรงนี้ก็ต้องรอดูสเปคอีกทีหนึ่งถ้าออกมาจริงๆนะ ผมก็บอกเลยว่า ราคาน่าจะประมาณตัว 30,000 30,000 3รุ่นก็100,000นะครับแล้วก็ แบตเตอรี่ที่ใช้ก็อาจจะไม่เหมือน Nikon 1 เผลอๆ3รุ่นเนี่ยแบตเตอรี่อาจจะไม่เหมือนกันเลยก็ได้นะเพราะว่าผมดูจาก RX 100 RX 1แล้วก็ RX 10ไอ RX 100กับ RX 1เนี่ยใช้แบตเตอรี่รุ่นเดียวกันแต่ว่า RX 10ใช้คนละรุ่น เพราะว่า ตัวกล้องมันมีขนาดใหญ่กว่า ซึ่งอันนี้ผมว่า3รุ่นออกมาก็แบตเตอรี่ไม่น่าจะใช้รุ่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าแบบใคร ชอบ Nikon 1หรือว่าคิดว่ามันจะมาแทน Nikon 1นะผมว่าคงไม่ได้นะเพราะว่าถ้า คุณมี3รุ่นแล้วแบตเตอรี่ไม่เหมือนกันผมก็มันก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกันนะ หรือเปล่าวะ แต่ถ้าซื้อ Nikon 1เนี่ยคุณก็จะได้เลนส์ โอ้โหเพียบเลยอ่ะในราคา100,000เนี่ยนะ ทั้ง 6.7-13 18.5 แล้วก็ 30-110 ใช่ไหมแล้วก็จะไปซื้อ body อีก3ตัวได้เลย ใช่ไหมในราคาพอๆกัน แล้วเลนส์นี้ก็สลับเปลี่ยนกันใช้ได้ด้วยอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็นกล้อง compact มันก็ได้ความเล็กนะครับซิปซิปเข้าไปได้เลยเอาไปไหนก็ได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ไอ้กล้อง compact มันทำไม่ได้นะมันก็มี 18.5 1.8 ใช่ไหมทำเลนส์อย่างเงี้ยมาเป็นกล้อง compact คงไม่มีใครทำอะครับหรือว่า 32 f 1.2 ก็คงไม่มีใครเอา 32 f 1.2 เนี่ยไปทำเป็นกล้อง compact จะมีก็มี Sigma เขาเรียกว่าอะไรวะ Sigma Quattro หรือไงเนี่ยที่ทำเป็นกล้อง compact แล้วมีเลนส์ normal มีเลนส์ tele มีเลนส์ super wide อะไรเงี้ยที่เป็นเลนส์เดี่ยวด้วยนะ แต่ว่าผมไม่เคยแม้แต่จะเห็นตัวจริงด้วยซ้ำก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงอีกอย่างก็เลนส์ 70-300 CX ซึ่งมันมีขนาดที่เล็กมากเลยอ่ะแบบ ถ้าเป็น 70-300 ของ full frame เนี่ยมันเกือบเท่าแขนนะครับความยาว คืบกว่าแต่ถ้าเป็น 70-300 ของ Nikon 1เนี่ยมันไม่ถึงคืบอะครับ แล้วก็พกพาไปไหนง่ายๆทางยาโฟกัสก็เอาคูณ 2.7 ไปก็ไปสุดที่ 810มิลลิเมตรเลยนะครับ800มิลลิเมตรนี่ไม่ได้ถูกนะครับ800มิลลิเมตร f 5.6 ของ full frame เนี่ย ราคาเกือบ 600,000 ก็คือ 530,000 นะครับแล้วคุณลองคิดดูว่า Nikon 1ยังไงมันก็มีจุดยืนของมันนะมีตลาดของเขาอยู่แล้วส่วนมากจะเป็นพวกยุโรปเยอรมันอะไรอย่างนี้นะครับ แต่กล้อง compact เนี่ย อาจจะเป็นอเมริกานะครับ เพราะว่าคนอเมริกันเขาชอบเล่น compact กัน มากกว่าถ้าไม่เป็น DSLR นะครับรวมถึงยุโรปเขาก็ Nikon นี่เป็นเจ้าตลาดของ ยุโรปด้วยนะในกล้องเรื่องกล้อง compact เนี่ยครับ ตรงเนี้ย Nikon 1ก็แบบ แน่นอนว่าพวกเลนส์เดี่ยว หรือว่าเลนส์ทางยาวโฟกัสสูงๆเนี่ยนะ ก็ต้องเป็น Nikon 1แต่ว่าถ้าเรื่องเล็กกระทัดรัดกล้อง compact ใช่ไหมครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ กล้อง compact เนี่ยมันสามารถผลิตเซ็นเซอร์ให้ออกมาใช้กับเลนส์แต่ละรุ่นได้เลยนะครับ ผิดกับ Nikon 1เนี่ยพอมันถอดเปลี่ยนเลนส์ใช่ไหมมันก็ไม่สามารถ optimize หรือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรทำเซ็นเซอร์มาให้เหมาะกับเลนส์รุ่นใดรุ่นหนึ่ง เพราะว่ามันก็ต้องเปลี่ยนเลนส์กันใช่ไหม แล้วก็ไอขนาดจากแป้นเมาส์จนถึง เซ็นเซอร์เนี่ย กล้อง compact มันจะน้อยกว่าทำให้ออกแบบให้เลนส์มีขนาดเล็กกว่า มันก็เลยซุกเข้ามาในกระเป๋าเสื้อได้นะครับ อะไรอย่างเงี้ยก็เลยพกพาไปที่ไหนได้ ต่อไหนได้ เรื่องสุดท้ายที่จะพูดถึงก็ไม่มีแล้ว <laughs> แต่ว่าอย่าคิดว่าเขาจะเลิกทำ Nikon 1มันไม่ใช่อ่ะผมว่ามันคนละตลาดกันนะครับ ก็เหมือนกับเมื่อก่อนนะกล้อง compact กล้องฟิล์มอะไรเงี้ยเขาก็ใช้ฟิล์มแบบเดียวกันขนาดใหญ่เหมือนกันใช่ไหม หลายคนที่ได้ยินข่าวก็อาจจะตีความกันไปต่างๆนานาที่ แม่งเหี้ยเอ้ย <laughs> มันแย่ที่สุด